สวัสดีครับ พบกันใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว Mizuno ACROSPEED Zero นะครับ ไม้ที่กำลังเป็นกระแสและมีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะในช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอเปลี่ยนแนวสักนิดหนึ่งจากปกติที่ติดตามผมมาเนี่ยจะทราบว่าผมเนี่ยชอบเล่นไม้สายสปีดเป็นหลัก วันนี้เรามาลองดูกับไม้หัวหนักกันบ้าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากลูกดาดก่อนนะครับ ก็ อ่า ความรู้สึกแรกเลยคือด้วยตัวไม้ที่หัวมันค่อนข้างหนานะครับ ก็ รู้สึกได้เลยว่า ดาดไปได้ช้ากว่าไม้พวก Nano Flare ค่อนข้างเยอะนะครับ จะสังเกตว่าในคลิปผมก็มีช็อต Error แล้วก็ตีไม่ทันบ้างนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้นะครับ คือผมรู้สึกว่าลูกที่เราดาดไปอะครับ มันค่อนข้างเลียดเน็ตเลยนะครับ คืออาจจะไม่ต้องกดหัวมันมากด้วยความที่ตัวหัวมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในแง่ของความเร็วอันนี้ก็บอกได้เลยว่ารู้สึกว่าช้ากว่า Nano Flare แปดร้อย ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ยิ่งถ้าเทียบกับพวก Nano Flare เจ็ดร้อย Pro เนี่ย ผมยิ่งรู้สึกว่า เอ่อ ความไวมันต่างกันเยอะมาก ครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงในการ เอ่อ ใช้ให้มันชินนะครับ ส่วนของลูกเซฟนะครับ อ่า อันนี้ก็ด้วยความที่ไม้เป็นไม้หัวหนัก แน่นอนว่าเวลาเซฟเนี่ยง่ายมากนะครับ จะสังเกตว่าใน ในคลิปเนี่ยผมเซฟเนี่ย ไม่แทบไม่ต้องออกแรงเยอะเลยลูกถึงหลังตลอด ตรงข้ามกันนะครับ ในคุณต้นนะครับที่ อ่า เป็นคู่ซ้อ คู่น็อกให้ผมนะครับ เขาใช้ตัว เก้าร้อย นิวของลีหนิงนะครับ จะสังเกตว่าเขาต้องเค้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ ในการเซฟกลับมานะครับ ส่วนลูกตัดเองเนี่ยก็ รู้สึกว่าตัดได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็รู้สึกว่าคมแล้วก็ค่อนข้างนิ่ง นะครับ ผมรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าเทียบกับตัว แปดร้อย เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตัว แปดร้อย เนี่ยเนื่องด้วยผมใช้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ยังมีความรู้สึกว่าตัว แปดร้อย เนี่ยตัดได้ดีกว่านะครับ แต่ในแง่ของการ control ในแง่ของการควบคุมลูกเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นไม้หัวหนักเนี่ย รู้สึกว่าโมเมนตัมจังหวะที่เรา เอ่อ สวิงไปเนี่ยมันช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูในลูกบุกกันบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอปรับวงในการตบก่อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ ตัวไม้หัวหนักกับตัวไม้ สปีดที่ผมเล่นประจำเนี่ยวงในการตีมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ คราวนี้พอเริ่มปรับเข้าที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือในแง่ของพลังในการบุกนะครับ ค่อนข้างแรงอย่างเห็นได้ชัด ถ้า อ่า สังเกตจากในคลิปเนี่ยมันจะมีหลายๆลูกที่ ที่คุณโบลิ่งรับไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกันตอนที่ผมรีวิวตัว เจ็ดร้อย Pro กับ แปดร้อย Pro เนี่ย คุณโบลิ่งจะรับค่อนข้างชิลมากเลย ถึงแม้ว่า เอ่อ ออกแรงในการตีใกล้เคียงกันนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าเราตบได้เต็มวงนะครับ เกร็งหลังแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อถูกเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าลูกมันหนัก หนักค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือความเหนื่อยล้าครับ รู้สึกว่ามันต้องเป็นไม้ที่เค้นในระดับหนึ่งเลย เพื่อที่จะรีดพละกำลังมันออกมานะครับ หรืออาจจะเป็นใน ในเรื่องของ เอ่อ physical ด้วยนะครับ อาจจะแบบตัวกายภาพผมหรือว่าในส่วนของร่างกายผมเนี่ยอาจจะ เอ่อ ไม่ชินครับกับไม้ประเภทนี้นะครับ แต่ก็ในเรื่องของความแรงก็ต้องยกให้เลยว่าเป็น เป็นจุดเด่นของไม้ตัวนี้เลยนะครับ จากที่ตีมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Second Opinion กันบ้างนะครับ เริ่มจากคุณโบลิ่งเนาะ ก็ปกติคุณโบลิ่งเนี่ยจะใช้ตัว Mizuno Click สิบเอ็ด อยู่นะครับ พอเปลี่ยนมาใช้ตัว เอ่อ ACROSPEED Zero เนี่ย อย่างแรกเลยที่ทางคุณโบลิ่งบอกก็คือตบหนักกว่ามาก ค่อนข้างมากเลยนะครับ อันนี้ก็ชัดเจน ท่านที่สองนะครับ คุณต้นก็ปกติคุณต้นจะตีไม้สาย speed อยู่เหมือนกันนะครับ พอมาลองใช้ตัว ACROSPEED Zero เนี่ย ความรู้สึกแรกคือเซฟง่ายนะครับ ความรู้สึกที่สองคือบุกหนักมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างระหว่างไม้หัวหนักและก็ไม้สาย speed นะครับ ทีนี้เรามาถึงท่านสุดท้ายนะครับ คุณออโอ๊ตนะครับ ก็ปกติคุณออโอ๊ตจะตีตัว Arc สิบเอ็ด Pro สาม ยู นะครับ ก็ความรู้สึกที่คุณโอ๊ตบอกก็คือรู้สึกว่า feeling ใกล้เคียงกันนะครับ ขนาดตัว Mizuno ตัวนี้เป็น สี่ ยู แต่มีความรู้สึกว่าใกล้เคียงกับ สาม ยู ของ Yonex มากนะครับ แล้วก็ในเรื่องลูกบุกลูกอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูตีเกมกันบ้างนะครับ ก็ความรู้สึกแรกหลังจากที่ผมใช้ไม้ตัว ACROSPEED Zero เนี่ยคือรู้สึกว่าบทบาทของตัวเองเปลี่ยนไปนะครับ ปกติเนี่ยผมจะชอบเล่นเอ่อพวกลูกเร็ว ลูกกระชับ แล้วก็วางขึ้นหน้าดาบชนนะครับ พอมาใช้ตัว ACROSPEED เนี่ยรู้สึกว่าไอ้จุดเด่นพวกนี้ที่เคยมีตอนเป็นไม้ speed มันหายไปหมดนะครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องพยายามเล่นหลังนะครับ แล้วก็วาง control save งัดบุกอะไรพวกนี้แทนครับ แต่ในแง่ของเอ่อการวางการเซฟการงัดเนี่ยทำได้ดีกว่าไม้สาย speed ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ่อด้วยด้วยตัวเองเนี่ยที่ใช้ไม้สาย speed เป็นหลักเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่ามันช้าไปในหลายๆจังหวะนะครับ จะสังเกตว่าในเกมเนี่ยมีหลายช็อตเลยที่ผมไม่ตีเร็วไปก็ตีช้าไป อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ในส่วนของลูกบุกนะครับ แน่นอนว่าอันนี้ก็บุกได้ดีกว่าตัว เอ่อ Nanoflare ทั้ง เจ็ดร้อย Pro แปดร้อย Pro อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ความรู้สึกมันจะเหมือนตอนที่ผมใช้ตัว Blade X เก้าร้อย Sun นะครับ ก็มีความคล้ายกันในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังรู้สึกว่า Sun เนี่ยยังเร็วกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างช้าเลยครับ ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเหมือนเมื่อก่อนที่ตอนผมหัดตีตัว ร้อย แซด แซด นะครับ ความรู้สึกเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับ สรุปภาพรวมของตัวไม้ Mizuno ACROSPEED Zero นะครับ ในมุมมองผมเขามองว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะคืออย่างแรกเนี่ยในเรื่องของตัว วัสดุและคุณภาพของไม้เนี่ยคือมานั่งพิจารณาแล้วก็ดูความละเอียดของไม้สีหรือตัวอะไรต่างๆที่มีการลงเข้าไปเนี่ย มองว่ามันดีมากๆเลยนะครับที่สองคือในเรื่องของการใช้งานนะครับก็โดยส่วนตัวอย่างที่ผมแจ้งก็คือปกติผมจะตีไม้สาย speed เป็นหลักนะครับพอมาใช้งานตัว Mizuno ACROSPEED Zero เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวไม้เนี่ยมันอาจจะยังใช้ยากสำหรับผมนะครับเพราะว่าอาจจะไม่คุ้นด้วยแต่ในแง่ของลูกบุกเองหรือคนที่ตีไม้หัวหนักอยู่แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าจะสามารถใช้ไม้นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เอ่อ position ในการเล่นอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยผมจะชอบเล่นหน้าเป็นหลักพอมาใช้ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ผมนะครับที่ชอบเล่นในส่วนของแดนหน้านะครับแต่ในเรื่องของแดนหลังเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าหมดห่วงนะครับทั้งลูกบุกลูกเซฟลูกตัดนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับรีวิวในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากให้ผมรีวิวไม้อะไรหรือว่ามีข้อแนะนำข้อสอบถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
สนาม บี สี่ แมตช์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสนาม บี สี่ คุณภูมิรินทร์คุณธิวราจากอดทนจนกว่า